โอ้ม่วนพี่น้องม่วนม่วนพี่น้องม่วน สุดยอด
จะได้สวดสาธยายพระคาถาจุดเทียนชัยในวาระอันเป็นมงคลนี้
นี่ก็คือรายการ จัดสร้างเหรียญนะครับผมเหรียญรุ่นมหามนต์นะครับพี่เพื่อนครับ
ด้วยอำนาจของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้า วันนี้จะได้สวดสาธยายพระคาถาจุดเทียนชัย
เข้าพิธีครับ ตอนนี้เข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับผม อธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญ เหรียญรุ่นมหามนต์นะครับพี่เพื่อนครับโทษนะครับ ว่าจะไม่ทันเก้าอี้ครับต้องรีบหน่อยครับพี่เพื่อน เป็นพิธีสำคัญนะครับ พิธีพุทธาภิเษก เหรียญรุ่นมหามนต์นะครับเพื่อน
ก็เป็นสิริมงคลโดยพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสภณ
โอ้มีแนวใส่หัว
หลวงปู่เจ้าคุณดอกเตอร์พระมหาศิราสิริจันโท
หมดแล้ว ครับผมตอนนี้พิธีการกำลังเริ่มนะครับ
ได้เป็นการประกอบพิธี เจิมเทียนชัยประกอบพิธีจุดเทียนชัยณมณฑลพิธีเพื่อจะได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยดีแล้วนั้น
มาไม่ทันได้ มงคลครับ ได้มงคล ของ เวียนศีรษะนะครับผมรอบรอบศีรษะ
กบัดนี้จะได้จุดเทียนถวายแด่พระครูบาอาจารย์
รอบหัวครับ เพื่อเป็นสิริมงคล นะครับผม
ให้ครบทุกรูปก่อนที่จะได้ประกอบ
นิ ตา ทุกขปัตตาจเนทุกขาพยาปัตตาจเนพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพ ปิปาลิโนเอตาวตาจะ เม สัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติเสทธิยาทานังคทันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคาชันตุเทวตาคตา สัพเพ พุทธา ภลาป ตาปัจเจกานันจะยังวรังอรหันตา นันจะเตเจนะรักขังพันธา มิสัพพะโส
พระมหานาคจตุรวัคทั้งสี่รูปได้สวดสาธยายพระคาถามหาพุทธาภิเษกประกอบพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตเหรียญพระราชประสิทธิคุณหลวงปู่เจ้าคุณมหาสุนันท์สุภาจาโร
สา
รุ่นมหามนต์เป็นที่เรียบร้อยดีแล้วนั้น ในการอันเป็นมงคลเสิร์ฟไป กันนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชประสิทธิคุณหลวงปู่เจ้าคุณมหาสุนันท์สุภาจาโร จะได้เมตตาประกอบพิธีดับเทียนชัยในมณฑลพิธี ในการนี้เกล้ากับผมขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยความเคารพอย่างสูง ได้ประกอบพิธีดับเทียนชัยตลอดทั้งได้อธิษฐานจิตดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยดับสัพพะเคราะห์เสนียดจังไร จากข้าพเจ้าทุกคนที่นั่งอยู่สถานที่นี้เถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
ขีนังปุราณังนวังนาทิสัมภวังวิรัตเจตายติเกภวั
สละไม้มงคล
ส มิงเตขีน
ครอบศีรษะของพุทธศาสนิกชนอย่าเพิ่งเดินจนกว่าพระสงฆ์จะนำเข้าประกอบพิธีทุกรูป
พี จา วิรุณติจันตา นิ